เอาสามผักจ้ะ
ปอกไหม
ปอก มันขีดละ20 บาทข้าวโพด50 บาท โพดเผา คนขายก็เป็นคนเวียดนามเนาะ แค่ว่าเว้าสำเนียงคือคนเวียดนามเนาะทุกคนหรือว่าคนพม่าหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าคล้ายๆกันนะสองประเทศนี่แหละนะสิเป็นพม่ามั้ง เพราะว่าบ่แม่นคนไทยแน่นอนเว้าไทยบ่ชัดเลย ขนาดแค่ว่าเว้าลาวกับเขาเขายังฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ พอเรามาปุ๊บก็จะเจอคุณยายขายผักเลยนะคะ
อะไร
ค่ะ ดูก่อนค่ะ อันนี้ก็จะมีนะคะ เยอะแยะ แล้วก็จะมีร้าน10 บาท อันนี้คืออะไร ก๋วยเตี๋ยว แตงถุงละ10 บาท 20 บาท
เอาเผือกไม่เอาหรอกวันนี้มีเผือกนะ
ซุปหน่อไม้
มาแล้วจะไปขอไป
อันนี้ก้อยกุ้งสุกบ่นี่จ้ะ
จ้า ตัวเล็ก
ก้อยกุ้งสุก
ลอดช่อง
อันนี้ซุปหน่อไม้
นี่ บ้าไอ้เสียวเขียวอ่ะ อันนั้นลอดช่องไทย
ลอดช่องไทย
ได้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
<laughs> ของหวาน ลอดช่องไทย ลอดช่องทางจีน
ไม่รู้เรื่องกันแล้ว
มีทั้งจีนมีทั้งไทย ปะปนกัน โอ้ยมะม่วงเปรี้ยวแล้วนะ
ลิ้นมันบาง
อันนี้ของหวาน อันนี้ลอดช่องไทย แมนบ่พอค่ะ มีแต่ซุปหน่อไม้กับก้อยกุ้งนี่บ่
เนียนกับลาบหมูเลยล่ะ
ใช้ลาบหมูยังมีอยู่บ่
หมูกับหมูตัวผู้ก็ได้ย่างรองนี่
หมูตัวผู้นำ ลาบปลาดุกเบิดแหละ
ไข่ธรรมดาจ้า20 บาท
กินลาบปลาดุกกับเบิดแหละ
นี่ตีกันมาแตกยับเยินหมดแล้วเนี่ยไข่
<laughs> ลาบหมู ลาบปลาดุก
20 บาทซุปหน่อไม้20ก้อยกุ้ง20 บาท
เอาซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
จ้าเอาซุปหน่อไม้ถุงหนึ่ง
หน่อไม้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดจะเป็นงัดแถงัดว่าพอขาอารมณ์ดีแท้ เอาฝากไว้ก่อน จักหน้อยขอยสิมาเอาจ้ะ จักบาท
20
20 20 บาท
20 บาท20น้
เก้าบ่ได้ครับ
เศร้าบ่ได้ขาดทุนนี่ค่ะ เศร้าบ่ได้ขาดทุน เศร้ามันขาด
10 บาทจ้า
10 บาทจ้า10 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ ย่างไปต่อมันสิมีหยังกินนะบ้านนี้ มีร้านตงโกปะตงโกกาแฟด้วย โอ้มาสวยโพดตลาดไหว้เบิดเลย เด้มักปางทุกคน โลละ150 บาทมะปาง ตลาดยามมื้อเช้าก็สิหลายกว่ายามมื้อแลง ตลาดยามมื้อเช้าก็สิละขาย ของก็สิหลายกว่ายามมื้อแลง ตลาดก็สิวายเบิดแหละก็ยังมีอยู่เนาะเพราะว่านี่มันก็เป็นเวลา9 โมงกว่าเนาะตอนที่แพรวามาย่างเนาะ แต่ว่า มันก็หลายกว่ายามมื้อแลงนะ ข้าวโพดปิ้ง
เอาละครับ
ข้าวโพดปิ้งพักละจักบาทคะ
ผักอะไรที่3 บาท 50
3 ผัก 50แล้วคะ เอา3 ผักจ้ะ
บอกไหม
ปอก เอาแบบปอกสอง แช่น้ำเกลือ เอาแบบสุกๆแล้วมันล่ะคะ
นี่อ่ะ มันญี่ปุ่นผมขายขีดละยี่
อ๋อ อ๋อขีดละ20 บาท มันขีดละ20 บาทข้าวโพด3 ผัก50 บาท โพดเผา มีบ่มีแช่น้ำเกลือบ่คะ
อ๋ออันนี้มันลูกหวานแล้วไม่ต้องใช้น้ำเกลือเลยเนี่ย
อ๋อโอเค
ลองกิน
ไม่ต้องแช่น้ำเกลือ
เอ้ย
ละขีดเลยเหรอหรือว่าเกิน
ไม่เกิน100อ่ะ
หัวหนึ่งนั่นเหรอ
ไม่พูดถึงกันสองอย่างไม่เกิน100เนี่ยแต่ว่าอันนี้ผม กินแล้วไม่ได้ขีดแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันเหมือนทุเรียนอ่ะมันแพงแต่มันอร่อย
เออมันแพงแล้วมันอร่อยอันนี้ค่ะ ลองดู
50
50 บาท อันเล็ก โอเคขอบคุณค่ะ ไป50 บาท พี่น้องเอ้ยคนขายก็เป็นคนเวียดนาม คือมาขายอยู่นี่ได้หรือว่าพม่าไหมแต่ว่าเว้านี่บ่แม่นคนไทยแน่นอน เพราะว่าสำเนียงนี่ไม่ใช่คนขายก็เป็นคนเวียดนามเนาะ แค่ว่าเว้าสำเนียงคือคนเวียดนามเนาะทุกคนหรือว่าคนพม่าหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าคล้ายๆกันนะสองประเทศนี่แหละนะสิเป็นพม่ามั้ง เพราะว่าบ่แม่นคนไทยแน่นอนเว้าไทยบ่ชัดเลยขนาดแค่ว่าเว้าลาวกับเขาเขายังฟังบ่รู้เรื่องเนาะ เขายังเว้าแต่ไทยใส่แพรว่าถ้าคนไทยอ่ะแพรว่าเว้าลาวใส่ เพิ่นก็ต้องเว้าลาวใส่นะทุกคนเนาะ เหมือนที่แพรว่าซื้อหยังก็ ซื้อ ขอโทษค่ะ ซื้ออันนั้นฮะเนาะ ซื้อลาบปลาดุกนะคะ อ่ะ ไป อันนี้คือฟังสำเนียงแล้วคือบ่แม่นเลย แต่มันกะมีเนาะ เพิ่นกะสิมาขายข้าวโพดปิ้งเนาะ แล้วก็ขายมันนะคะ อันนี้ก็คืออย่างหนึ่ง อันนี้คือเป็นส้มตำ เราจะไปตำเองไม่ได้ ตำไม่มีครก ไม่มีสาก เบิดเลยพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งเสื้อผ้าว่าแพก่อน นี่นะคะ ถ้าบ่แม่นก็น่าสิเป็นคนทางพม่าเนาะ ชาวพม่านะคะ คนเพิ่นก็มาขายสองคนผัวเมียเนาะ ขายดิบขายดีมากเลย หน้าตาสวยหล่อกันทั้งนั้น ต้องเอาอะไร มะขามเปียก เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดก็ได้ โอ้โห สิกินหยัง ถุงหิ้วก็บ่ได้เอามา แพรวาซื้อมันเนาะ โลหัวหนึ่งนะทุกคน 50 บาทอะ มันญี่ปุ่นหัวหน่อยๆ เองอะ แพงอะ แพงมากเลย จับเข้าใส่ตะกร้าปุ๊บแล้วก็ 50 บาท ยัดใส่ถุงให้แพรวาเลยแหม คือแบบ ขายแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือบ่ได้ว่าให้นะทุกคน แต่มันมีความรู้สึกแบบว่าเจตนาบ่ค่อยชัดเจนปานใดอะ ค่อยดีปานใด ก็จะมีมาเป็นรถสามล้อเนาะ ມາເບິ່ງອາຫານລາວບັດ
กลัวไม่มีน้ำ
ไก่บ้าน ลดໃຫ້ຊິ້ນລະ 10 ບາດ. ສົ້ມປາຈອມບໍ່ມີບໍ່ຈ໊ະ? ສົ້ມປາຈອມເບິດແລ້ວບໍ່ຈ໊ະແມ່ຄ້າ? ສົ້ມປາຈອມເໝິດ ເໝິດຕະຫຼອດເລີຍ. ມາບໍ່ທັນຈ້າ ຕື່ນສາຍຈ້າ ມາບໍ່ທັນ.
ไก่เด้
ເບິດແລ້ວ ສົ້ມປາຈອມບໍ່ມີເລີຍ. ໄປຊື້ມັນມ່ວງນະທຸກຄົນ ຫົວນ້ອຍໆໜຶ່ງ 50 ບາດ. ຈະແມ່ນເພິ່ນອອນຊອນ ແພວາຢາກກິນມັນຍີ່ປຸ່ນລອງເບິ່ງ ບັດພໍໄປພໍ້ມັນອັນນັ້ນ ມັນມ່ວງອີກຄືກັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຂອງຍີ່ປຸ່ນ ມັນໄທຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ແຊບຄືກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂລລະ 40 ບາດ ໄດ້ບັກຫຼາຍມັນ ໂອ້ຍ ຈຸກຂະໜາດ ຈຸກຂະໜາດເລີຍ ຈຸກປານໄກ່ຕາແຕກ. ມາຫາເບິ່ງສົ້ມປາຈອມກໍບໍ່ມີນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແພວາເບິ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນຄົນພະມ້າດອກຂາຍ ເປັນຄົນຫວຽດນາມຂາຍເນາະ. ເບິ່ງລະ ເບິ່ງສຳນຽງເພິ່ນເວົ້າ ແລ້ວກໍເບິ່ງແບບທ່າທາງນະ ບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍເບິ່ງອັນນີ້ລະ ເພາະວ່າແພວາເຄີຍເຫັນຫຼາຍເນາະ ຊາວຫວຽດນາມນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຄີຍເຫັນເຂົາຂາຍຫຼາຍ ກໍເລີຍຈື່ໄດ້ ທ່າທາງ ລັກສະນະທ່າທາງ. ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອກ່ອນບັດນີ້ ເມືອກ່ອນ ເບິດແຫຼະ ບໍ່ມີແນວກິນລະ. ນີ້ນະທຸກຄົນ ແພວາຊື້ມັນມ່ວງມາ ເຫັນແລ້ວຊິເປັນລົມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເห็ນແລ້ວຊິເປັນລົມ 50 ບາດ ເອີຍ 50 ບາດ ມັນ 50 ບາດ ຊິເປັນລົມ. ໄປພໍ້ຄົນອັນນັ້ນ ຄົນຫວຽດນາມຂາຍ ແລ້ວກໍໄດ້ອັນນີ້ມາເນາະ ຊຸບໜໍ່ໄມ້ 20 ບາດນະທຸກຄົນ ແລ້ວຕັບ ແລ້ວກໍເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກໍເຂົ້າໂພດເນາະ ແລ້ວກໍມະຂາມປຽກນະ. ພໍດີວ່າໄປພໍ້ຄຸນຍາຍເນາະ ຄຸນຍາຍເພິ່ນຂາຍນະທຸກຄົນ ຖົງລະ 10 ບາດເອງ ແພວາກໍເລີຍເອົາມານຳເພິ່ນສອງຖົງເລີຍເນາະ. ຄຸນຍາຍແບບ ເພິ່ນວ່າເອົາມາຈາກສວນຫຼັງບ້ານເນາະ ແລ້ວຍາຍກໍມາແກະ ແກະ ແລ້ວຍາຍກໍເລີຍເອົາມາຂາຍ ເພິ່ນວ່ານະ. ອັນນີ້ຄືແບບ ຖາມວ່າມັນງາມບໍ່? ມັນບໍ່ງາມນະນີ້ທຸກຄົນເນາະ ມັນບໍ່ງາມ ແຕ່ວ່າມັນເປັນແບບວ່າຂອງແບບທຳມະຊາດເນາະ ໂດຍທີ່ແບບວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງນະທຸກຄົນ ແບບວ່າແກະແລ້ວກໍແຄ່ເອົາມາມັດຕິດກັນຊື່ໆເນາະ. ແພວາກໍເລີຍຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນເພິ່ນນະຄະ. ໂອເຄຈ້າ ທັງເບິດກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ່າງຕະຫຼາດມື້ນີ້ກໍທຸກຢ່າງກໍດີໝົດນະຄະ ແຕ່ວ່າເຈີມັນນີ້ຄືແບບຈຸກໄປເລີຍເນາະ. ໂອເຄນະຄະ ແລ້ວກໍຊອບກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈແພວານຳເດີຈ້າເດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.